เอาจังได๋จังวางซั่น ห้วย คือถามแปลกๆ พี่สาว พี่สาวมาดามสวัสดีครับผมว่าซั่นว่า อย่ากลมเจ้าไปทางไหนอย่ากลมเจ้าไปอาบน้ำหรือบ่ อย่าเฟิ่มไปข่อยใกล้สิลงแล้วจังจังไปอาบ ข่อยสิลงแล้วข่อยทาข่อยทานิ้วโป้อีกอันนึงนี่เสือเสือเสือเอานางฟ้ามากดให้ดู นั่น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 ให้หัวใจกอดกอดมาเฮ้ย เป็นงานได้เพิ่นนั่นน่ะอยู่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 จ้าว่าซั่น โอ้ยได้แล้วสามสิบ love สามสิบ love ได้สามสิบ love แล้วอ่ะ พรทิพาสาวโคราชโอ้เพิ่นเอาสาวโคราชมากดให้ <laughs> love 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 พี่สุ มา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 ขสันนักขอบคุณขอบคุณนะบ่บ่บ่ไล่ซื้อแล้วถ้าไล่ซื้อมันสิมันสิได้อีกชั่วโมงหนึ่ง เพราะฉะนั้น ขอบคุณมัดร่วมเพราะว่าตั้งแต่เอ่ยซื้อมานั่นก็ก็คือขอบคุณแล้วเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาก็บอกอยู่เนาะค่ะเนาะ ไล่ตัวตนสวัสดีจ้าไล่ตัวตน สามสิบเอ็ดแล้วค่ะแม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะ สามสิบเอ็ดแล้วมาโอเคเนาะเอามามามา ขอบคุณ ทุกไลค์ ทุกคอมเมนต์แล้วก็ขอบคุณทุกทุกท่าน ที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะค่ะเนาะ อยู่ได้ก็ย้อนพ่อแม่พี่น้อง พี่น้องของเฮาสุขู่สุคนเนาะค่ะเนาะมาซอยกัน ผู้ใดมากับท่านกับท่านผู้ใดมาบ่ท่านเฮาก็ไว้มือรุ่นกันเนาะค่ะเนาะบ่ว่ากัน ขอบคุณหลายๆเด้อเบาสูดเบาสูดสบายดีโอ๊ย อันประสูกำลังสิลงลูกเบาเบาสูดเออ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะสามสิบเอ็ด love เนาะค่ะเนาะสามสิบเอ็ด love ได้อีหลีได้อีหลีแล้วก็ขอบคุณมาไล่น้ำใจสวยๆเนาะค่ะจากไอ จากน้องไว้แดงมื้อนี้เนาะแล้วก็ได้จากเอ่อ ไอ้ผัดไทยเนาะค่ะเนาะ น้องผัดไทยให้มา ได้จากผัดไทยนี่มาสองรอบแล้วอือฮึ ขอบใจหลายๆเด้อผัดไทยเด้อบ่ลืมดอกบ่ลืมบ่ลืม เดี๋ยวอันไปก็เดี๋ยวพวงมาลัยใหญ่ๆไปให้โป๊ะเทียเดียวเลยล่ะเออ ปันอ่าปันสุกปันสุกปาเกด้าก็มาโอ้ยนั่นๆเห็นบอสขอบคุณมากค่ะปาเกด้าขอบคุณขอบคุณเป็นสามสิบสองแล้วจ้ะโอ้สามสิบสามจ้ะมาเห็นบ่ได้ love สามสิบสามบอกจะเอาสามสิบได้เลยสามสิบสามเอาสี่เบิ่งหน้าสี่เอาผู้ใดสิมาผู้ใดสิมาให้สี่เอา เอา ผู้ใดสิมาให้สี่ เสือไปเอานางฟ้ามาให้สี่ดูเสือ เสือ อย่าแพงนะไปเอาไม้สี่ดูเสือเร็วๆ เอาอีหลีอีหลีตัวปากแกด่า <laughs> ดีคนเฮาเนาะบ่รู้จักพ่อ <laughs> เสือเสือ ไปเอานางฟ้ามาให้สี่เร็วๆเสือเร็วๆ อาบน้ำก่อนจ้าขอบใจหลายๆยายกลมขอบใจหลายๆขอบใจจ้าขอบใจ กะกดสองรอบดีไหมว่าสันไว้มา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 ปาเกด้าอย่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 าทำอย่างนั้นนะปาเกด้าไม่ดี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 ไม่เอาไม่เอา ไม่ไม่อ่ะถ้าเบิ้ลติดเบิ้ลติดติดกันนะมันมันไม่ไม่ดีนะปาเกด้าไม่ดีต้องใช้ระยะห่างปาเกด้า <laughs> นั่นไงเห็นไหมเสือเอานางฟ้ามาให้สี่จริงๆฮ่าฮ่าฮ่าน้องน้องไส้นี่สร้างได้ปั่นก๋วยเตี๋ยวเว้ย <laughs> แสดงว่าไม่เมา <laughs> ยังไม่เมาหรอกป้าเกด้าเพราะว่ากระป๋องเดียว นางฟ้าเลิฟสามสิบสี่ครับพี่สุขอบใจขอบใจขอบใจหลายๆอ่ะน้องบัวขึ้นแล้วนะคะน้องบัวขึ้นแล้วทุกคน ถ้าใครว่างก็ไปแวะให้น้องบัวหน่อยนะคะคนละ ห้านาทีสิบนาทีก็ยังดีเนาะค่ะเนาะจ้ะ น้องบัวเพลงเวอร์ของเราขึ้นแล้วนะคะเนาะโอเคจ้าขอบคุณนะคะขอบคุณขอบคุณขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณมากๆขอบคุณทุกทุกคนนะคะ เพราะว่าตั้งแต่เข้ามาก็บอกขอบคุณแล้วเนาะค่ะเนาะกะขอบคุณ ขอบคุณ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 เป็นบุญเป็นคุณเนาะสิบหก สิบหกอ่าสิบหกล้านดวงใจนะขอบคุณอ่าอ่า โอ้โทษหลายๆขอบคุณรถสปอร์ตคันงามๆที่จอดไว้ให้นำเนาะค่ะ